เดี๋ยวผมขอถามทุกคนหน่อยว่า เครื่องยนต์ตัวเนี้ย สภาพนี้ มีใบคุมนะครับตัวนี้50,000นี่สวยไหม เนี่ย ได้เกียร์ด้วยไหม เครื่อง อ๋อ อันนี้6เกียร์ใหญ่ เอาแต่เครื่องเนาะโอ้เครื่องสวยว่ะแห้งกิ๊บเลย เครื่องยกลงจากรถนั่นนี่ สวยมากเลยครับ แอร์นี่แปลงใหม่ ตรงร่องดีนะ EM 100ครับ EM 100นี่ ไอตัวนี้มันกี่แรงนะ EM 100เนี่ย
EM 100ตัวนี้220ครับ
220แรง เครื่องธรรมดาไม่ใช่เทอร์โบนะ มันจะอยู่ในซูโม่หรือเปล่า ถ้าเป็นรุ่นของมันจริงๆอ่ะ นี่ช่างมาละจะมาติดเครื่องให้ฟังครับ ตัวนี้เขายกเครื่องใหม่ครับคันนี้ เป็น JO8E 270แรงว่างั้น50,000พอซื้อได้นี่ เอาไปใส่เทรลเลอร์ แจ๋วเลยเนี่ย FM แหมแคสซีเดี๋ยวพาไปดูแคสซีเก่ามัน FM เทรลเลอร์ผมมันก็จะไม่ใช่ FM หรอวะ สุดๆนะเนี่ยเครื่องสมัยเก่าช่วงชักยาว เนิร์ดอึดทนครับพวกนี้ ข้อเสียของรถเครื่องทนก็คือมันกินน้ำมันโซล่ามากเลย เพราะว่าเครื่องมันไม่พังสักทีครับ แล้วเครื่องตัวนี้มันก็เปลี่ยนใหม่ครับ ที่จริงตัวนี้จะเป็น ที่จริงคันนี้จะเป็นซูโม่เนาะ
ใช่ครับ
ซูโม่ อันนี้เครื่องเดิมซูโม่ไหม
ใช่ครับ
EM 100นี่นะ โอ้50,000ถือว่าไม่แพงเลยนะ ไม่แพงเลยสวยมาก
หาพี่ชวนเป็นลูกแป๊บ
ได้นี้ไปด้วยได้ไฟวิน ได้จานกดได้แผ่นคลัตช์ไปหมดเลย โอ้ไม่แพงดอกราคานี้ มีอีกไหมมีอีกไหมพวกเราอยากร้องเพลง เดี๋ยวดูกันถ้าไม่จบนี่ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรติดต่อ นี่ครับลูกค้ามาดู JO8E นี่วางเครื่องใหม่ครับตัวนี้ รถพื้นเรียบ เพลาเดียว สวยนะครับรถคันนี้อาจจะคุ้นๆกันไหม วัยรุ่นทุนน้อย เคซี่บัตไทยแลนด์ แนวคนงาม ดูกางเกงผมเนี่ย ลงจากรถยังไม่ได้นั่นเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย อู้ นี่นะหลังคาเก่ามันนะ ป๊าดไม่ธรรมดาเลยครับนี่ครับโครงหลังคาเก่าครับ เจ้า นี่สวยมากเลยมีวอด้วย โอ้ยมีเหล้าด้วย เนี่ยโครงหลังคาเก่าโอ้โหรถคันนี้รถแต่งวิ่งอยู่นี่นะนี่ น่าจะเป็นรถวิ่งเฟอร์นิเจอร์อยู่นี่แหละ ดูกระทะก็รู้ครับกระทะมิเนียมแท้ครับตัวนี้ วางระบบใกล้จะเสร็จแล้วครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น JO8E จากเครื่อง200กว่ากลายเป็น อันนั้น220อันนี้เป็น206 remap แล้วตกไป300ครับ โอ้โหดูวางท่อรอเลยนะ อันนี้ วางท่อรอเลยนะครับเนี่ย แต่ปกติเนี่ยถ้าเป็นเครื่องไม่มีเทอร์โบนี่ลั่นมากนะถ้าท่ออยู่ประมาณนี้ หม้อพักก็เป็นหม้อพักสแตนเลสครับดูอ่ะ สวยนะครับคันนี้สวยสวยสวย วางได้พอดีเป๊ะเลยฝีมือมากครับช่างวางสวยมาก เหมือนมันเป็นของมันอ่ะเหมือนไม่ได้ดัดแปลงอะไรเหมือนแบบ เหมือนเป็นเครื่องตัวนี้แค่ซีตัวนี้ดูการวาง ฝีมือครับ ช่างภาคกลางนี่สุดยอดครับ ดูการวายสายเข้ากับหม้อกรอง เหมือนเป็นของมันเลยครับ <laughs> ขนาดอันนี้ตำแหน่งพวกนี้ ก็ต้องเลื่อนใส่นะครับไม่ใช่ไม่ได้เลื่อนหาเหมือนกันแต่ว่าการวาง ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับ นี่ครับเลื่อนหานะครับดู ต้องเลื่อนตำแหน่งหาหัวเก๋ง นะครับ อยู่ที่เดิมแต่ว่าหม้อกรองนี่ต้องเลื่อนหาตามนี้ เอาฟังเสียงหน่อย ไปฟังเสียงเครื่องตัวนี้กัน แล้ว พวงมาลัย power น้ำมัน power เครื่องดีด้วย เอ๊ะตัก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 นี่เสียงปั๊มลมป่ะ โอ้ เสียงดีนะนี่ เสียงดีเสียงดี เสียงดีครับ แต่ผมอุดปั๊มลมไว้ตรงนี้ น่าจะเป็นรูนู้น เสียงปั๊มลม ปั๊มลมยังดีอยู่ มีอายเล็กน้อย โอ้ยตกใจหมดเลย เล่นไม่บอกกันเลยเนี่ย โอเคอยู่นะ ถ้าเอาไปใช้ไม่ต้องทำถ้อยเสียยาว ทำ
ออกสั้นๆเลยครับ
สั้นๆลั่นๆเลยใช้ได้อีกนานถ้า โอ้แต่ติดง่ายนะ
สายนี่มันยาว
ชอบเลย ถ้าไปทำพี่จะเอาไปใส่รถอะไรพี่
3S ครับ
เอาไปทำรถอะไร
พ่วงครับเอาไปลากเอาไป
ไมโคร
บ่ครับไป
รถเกี่ยว
บ่รถลาก รถพ่วงนะ
อ๋อรถลากของธรรมดานี่นะ
อ๋อ
195ไง
ถ้าไปทำรถพ่วงบ่ ก็
เพิ่มเครื่องเพิ่มแรงม้านะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่เน้นว่าเหยียบแล้วรอบขึ้นเร็วก็อันนี้มันก็อึดดีได้นะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดชอบแบบติดเท้าก็นี่ไง <laughs> อยู่ในรถนี่ไง <laughs> หลังติดเบาะไอ้ตัวนี้ JO8E ครับ26ครับตัวนี้ โอ้เปิดเพลงไม่ไหวเปิดเพลงใส่กัน นะครับผมต้องหลบก่อนหลบเพลงก่อน อันนี้เรียบร้อยนะครับเนี่ย ถ้าลองไม่เอาเดี๋ย ลองบอกไม่เอาเดี๋ยผมโทรกิ้งเดียวแค่นั้นแหละลูกค้าเนี่ยราคาเนี่ย อันนี้ถือว่ามันได้ปลาสดเลยนะเนี่ย น้อยคนจะไม่เห็นอยู่อย่างนี้เนาะ
ยังไม่ได้ถอดเก็ตเลยครับ
ใช่ น้อยคนจะไม่เห็นอยู่สภาพนี้ เรียบร้อยครับ เอาไปใช้ทางไหนนี่จังหวัดไหนนี่ อุบลโอ้มาไกลหน่อยรู้ได้ยังไงว่าเขาขายเครื่องฮะ โอ้ในเฟซในอะไรเนี่ยนะ โอ้ได้ของดีอยู่นี่
ยกขึ้นนี้เพลงยกขึ้นนี้
เราดูช่วยครับเพราะว่ายืนด้านข้างมันจะเห็นดีกว่าคนยืนข้างใน ติด
ฟังนั้นมันติด
ก็เลี้ยวเอาเลี้ยวฟุกลิฟต์ได้ปะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวข้างนั้นน่ะถูกแล้วหาเลี้ยวนิดนึง
เลี้ยวเลี้ยวเวียงเวียงนิดนึงอ่ะ เลี้ยวสักนิดนึง เลี้ยวหาสักนิดนึงนิดเดียวมันก็ไปแล้วนั่นแหละ ตรง ได้แล้วนี่ ปิดฝาท้ายได้อีกนิดนึงอ่ะปิดฝาท้ายได้พอดี
อีกคืบนึง
เอาไปอีกจังหน่อย พอได้แล้วฝาท้ายปิดได้แล้วเนี่ย โอ้ไม่ได้ติดพาเลท
5 นิ้ว
พอ ไอเราดูเครื่องนะแต่มันมีพาเลทเนาะ
ติดท้ายเนี่ยพอดีเลย
พอดีเลย ปานวัดไว้วะ ดูเดี๋ยว ปานตั้งใจเอาให้คันนี้ไหม ยินดีกับคนที่ได้นะครับ ถือว่า มาดักเอาตรงสะพานปลาเลย ถือว่ามาดักเอาตรงนี้เลยครับปลาสดครับ ถ้าได้ผ่านมือพ่อค้าแล้วไปอยู่ร้านนี่ไม่อยากจะ เซดเลย น่าจะบวกขึ้นอีกเยอะ ครับอยากเจอเครื่องอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อะไรนะ 6HS 6HS อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู นะครับ มีใบคุมครับ ดูในรถเลยตอนนี้ เอาไปลองได้เลย ไปลองดูได้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ